สวัสดีค่ะ คุณเมย์คะ
ค่ะ
ทำตามหมามีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อหมามีนะคะ
ชื่อเมย์นะคะ
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนคะ โรงเรียน ใช่ไหม เราอยู่ที่ไหน <laughs> น้องเมย์กี่ขวบแล้วคะ
เจ้าของจงขวบค่ะ
สองขวบเหรอคะ น้องเมย์ดื้อไหมคะ
ไปด้วยค่ะ
น้องเมย์เป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงคะ
ผู้หญิงค่ะ
ใช่เหรอคะ ฮะ
พี่ผู้หญิงค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ แล้ววันนี้น้องเมย์มาหาใครคะ
จาดิโอ
<laughs> เมย์เมย์วันนี้จุ๊บน้องยังคะ อืม
แม่ก็
เหรอคะ คุณสลันนะคะ คนที่สามแล้วก็ยังไม่หายเห่อ อันเนี้ยมันไม่ใช่เช้าหลังคลอดนะทุกคน วันต่อมา เดี๋ยวจะมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ จะบอกว่าน้องออกมานะคะ ด้วยน้ำหนัก สามจุดเก้าห้า ซึ่งใหญ่มากๆกว่าที่หมอคำนวณไว้ หมอคำนวณไว้ประมาณ สามจุดสาม นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่คลอดวันนั้น เพราะว่าถ้าคลอดอาทิตย์ถัดไปหมอก็บอกว่าอาจจะเป็น สี่จุดสอง สี่จุดสาม ได้สำหรับประสบการณ์คลอดนะคะ คือจะเล่าให้ฟังคือเขาเนี่ยมาโรงพยาบาลตั้งแต่ สิบโมงเช้า นัดกับหมอว่าเดี๋ยวมาคลอดกัน สิบโมงเช้า และทีนี้พอหมอดูเนี่ยหมอก็บอกว่า เอ๊ะ ทำไมหัวไม่ลง หัวยังไม่ลงแบบไม่ได้ลงขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย แต่สรันก็คือบอกว่าเราอะกลางคืนอะเริ่มนอนไม่ได้แล้ว เริ่มพลิกตัวไม่ได้แล้ว รู้สึกแบบว่ามันมันไม่ได้จริงๆ ทำไมสะโพกมันแบบว่ามันปวดมันระบมไปหมด ก็เลยก็เลยบอกหมอว่าเอองั้นเอานัดเดิมนั่นแหละ ก็คือคลอดวันนั้นไปเลย แล้วเราก็มาห้องเตรียมรอคลอดนะคะ ประมาณบ่ายสองเพื่อที่จะทำการใส่สายน้ำเกลือ แล้วก็ใส่เป็นยาเร่งคลอดนะคะ
เอาล่ะทุกคนและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ เสียงหัวใจดังมาก ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณบ่ายสามนะคะ เดี๋ยวเราก็มารอดูกันว่าเราจะคลอดกันตอนกี่โมงนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะคะ อันนี้เป็นท้องที่สามแล้วนะคะ ที่เรามาทำ vlog ให้ดูกันนะคะ แต่เนื่องด้วยท้องเนี้ยเขาปวดหลังมาก ปวดหลังจนท้องแข็งอะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีแรงอัดให้ได้เยอะแค่ไหน แต่ก็จะพยายามถ่ายเก็บบรรยากาศให้ละกัน ท้องนี้นะคะ คือมันจะไม่เหมือนท้องที่แล้ว เพราะว่าท้องที่แล้วมันถ่ายในช่วงโควิดใช่ไหมคลอดลูกในช่วงโควิด ซึ่งก็จะมีแค่เขากับสลันนะคะ เท่านั้นสองคน แต่พอมาท้องนี้นะคะ เรียกได้ว่าบนห้องนะมีปาร์ตี้อยู่ เตรียมรอน้องคนใหม่แล้ว เมื่อกี้นะคะ เซนกับซาเมล่าก็เพิ่งออกไปนะคะ ขึ้นไปรอที่ห้องพักข้างบน ตอนนี้เขากับสลันอยู่ที่ห้องรอคลอดนะคะ
ผัดซีอิ๊วจ้า เฮ้ยนี่พุงเหรอเนี่ย
ใช่อะสิ <laughs> ถือกล้อง vlog ไม่เป็นแล้วอะไม่ได้ถือนานเกินอะ
หลังจากที่เรานอนรอมาตั้งแต่บ่ายสองนะคะ ตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้ว ก็ปากมดลูกเปิดไปแล้วประมาณ ห้าหก เซนนะคะ ก็ยังสบายๆอยู่ได้อยู่ ตอนนี้จะปวดท้องแข็งทุกสี่นาทีประมาณนี้นะคะ แต่คือหมอบอกว่าท้องสามอะ ถ้ามันคลิกนิดเดียวตึ๊กเนี่ยออกพรวดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เออเราก็รออยู่ว่าเมื่อไรจะออกเนี่ยตอนนี้เด็กก็กลับไปรอที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ให้กลับบ้านไปก่อน แล้วก็ถ้าสมมติว่าคลอดแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยมาก็ได้ เพราะว่าสงสารเซนกับซานก็คือวุ่นวิ่งวุ่นกันอยู่ในห้องอ่ะ อันนี้คือท้องแข็งอีกแล้ว ท้องก็จะปูดเด้งขึ้นมา ท้องแข็งแล้วก็เดี๋ยวก็จะยุบลงไปอะไรเงี้ย
เดือนนี้จะแข็งทุกประมาณสี่นาทีแล้วนะครับ
อืม
อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่าหนาวมาก คือหนาวสุดๆเลย
อันนี้คือตั้งเตือนตัวเองไว้เลยนะว่ารอบหน้า
อืม ต้องเอาถุงเท้า
ติ
ต้องเอาถุงมือ ต้องเอาแบบผ้าห่มอุ่นๆมา
เตรียมมาเพราะก็มาหนาวทุกรอบ
หนาวมาก เออ มันคลอดมาสามรอบแล้วยังจำไม่ได้ว่าหนาว แต่หนาวจริงๆ
เออนี่ก็
แต่ไซร่าแบบชิลมาก
ชิลมากร้อนอบอ้าวไม่ไหว
ปิดแอร์ไปสองสามรอบแล้วผมก็นี่ก็
หายใจไม่ออก
นี่ก็บ่นว่าหายใจไม่ออก เอาไงเนี่ย
อืม
สู้กัน
เธอว่าจะคลอดกี่โมงคือตอนนี้น้องอ่ะเดาว่าจะคลอดสามทุ่ม
ตอนแรกอ่ะ ใช่ เขาบอกน้องๆเองว่าประมาณสองสามทุ่ม
อาบาบอกห้าทุ่ม
หรือว่าเที่ยงคืน
พยาบาลถามอยากคลอดก่อนเที่ยงคืนไหม
จริงเหรอ ยังไงก็ได้อ่ะ
เออเรามาโรงพยาบาลตั้งแต่สิบโมงอ่ะ
สิบโมงครึ่งอ่ะ ได้ส่งของด้วยนะ
เดี๋ยวตอบลูกค้าแป๊บเนี่ย
<laughs> ทำงานจนวินาทีสุดท้ายนะ
จริง
ซึ่งเรียกได้ว่าก็ชิลมาก นอนเล่นเกม นอนดูแจ็คแปปโฮ คือแบบสบายมากอะตั้งแต่บ่ายสองเป็นต้นไปคือไม่รู้สึกอะไรเลย ปากมดลูกเปิดสามเซนก็แล้วสี่เซนก็แล้วก็ก็ไม่รู้สึกอะไรคือด้วยความที่ว่าโดยส่วนตัวเราเป็นคนที่ค่อนข้างถึกในระดับหนึ่งนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้คือเจ็บปะวะ เอ๊ะหรือว่าอันนี้คือกระเพาะ เอ๊ะหรือว่าเราเป็นอะไรเอ๊ะหรือว่าเราหิว คือจะไม่ค่อยแบบว่ารู้สึกจะเจ็บอะไรมากมายขนาดนั้น จุดพีคมันอยู่ตรงนี้นะคะ พอเราให้ยาไปใช่ไหม ในประมาณจากบ่ายสองเนี่ยถึงประมาณช่วงเย็นเนี่ยให้ไปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรห้าถ้าที่เขาได้ยินเขาพูดกันก็คือประมาณห้าหยด แต่ไม่รู้ว่าต่อกี่นาทีหรือว่าต่อนาทีหรือว่าอะไรนะ เราชิล เราชิลจัดพยาบาลเดินเข้ามา อ้าวคุณแม่ยังยิ้มอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย เราชิลเกินไป เพิ่มเป็นสิบก็ยังชิลอยู่เพิ่มไปสิบห้าก็ยังชิลอยู่ จนสุดท้ายนะคะ มาที่ยี่สิบ หมอบอกให้ยี่สิบไปเลย เพราะว่าจะได้ตึกอยู่ที่ยี่สิบห้าอะไรประมาณนี้ที่เขาให้ให้กันนะ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ประมาณสองทุ่มครึ่งอะไรประมาณนี้แหละ ตอนนั้นปากมดลูกเปิดเจ็ดเซนแล้วก็ยังชิลๆยังสบายยังนอนเล่นเกมเศรษฐี หมอก็เลยเดินเข้ามาบอกว่างั้นขอเจาะน้ำคร่ำเลยละกัน ก็คือก่อนที่หมอจะเจาะหมอคำดูน้องนะคะ ว่าหัวลงหรือยัง ก็ยังไม่ลง แต่ปากมดลูกอะเปิดเจ็ดเซนแล้ว แล้วข้างในอะคือเหมือนมันมีสองชั้นหรือยังไงไม่รู้ แต่คือข้างในอะหมอบอกเปิดหมดแล้ว เปิดออกหมดแล้วกว้างมาก เหลือข้างนอกนี่แหละที่ยังเปิดไม่หมด บวกกับหัวยังไม่ลง พอเจาะน้ำคร่ำเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละทุกคน เรียกได้ว่า <laughs> คุณไซร่าเก็บทรงไม่อยู่ คือปกติแล้วเนี่ยถ้าเจ็บอ่ะจะเป็น feel แบบทั้งสองท้องเลยนะ อันนี้พูดตรงๆเลยนะว่าแบบ คือเราก็มีความแบบเกรงใจนิดนึงไม่อยากจะแบบร้องตะโกนอะไรเงี้ย เพราะว่าเวลาได้ยินของคนอื่นในท้องแรกจำได้เลยของเจนคือแบบทุกคนร้องตะโกนใช่ไหม แล้วเขาก็จะดุบอกว่าเออห้ามมีเสียง เพราะว่าเดี๋ยวแบบคุณแม่จะหมดแรงก่อนที่น้องจะออกมาอะไรเงี้ย คือไม่ให้มีเสียง แต่คนเนี้ยทุกคนมันเป็นการเปิดประสบการณ์ที่แบบว่าเรียกได้ว่าเจ็บจริงๆ เจ็บแบบเจ็บชิบหาย เจ็บแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันเจ็บขนาดนี้วะ จากที่เคยเมาเมาไปในไลฟ์ใน TikTok หรือใน IG เคยไลฟ์เคยเล่าไปว่ามัน feel เหมือนเจ็บกระเพาะแต่แค่มากกว่า มันเอ้ยท้องนี้มันมากกว่าเยอะเลยนะ มันมากกว่าไปไหมวะ เจ็บจัดๆไม่ไหว พยาบาลมาลุมประมาณสี่คนห้าคน เช็คปากมดลูกว่าเป็นยังไงบ้าง สุดไหมอะไรไหม ก็แปดเซน แล้วหัวก็ยังไม่ลง ซึ่งตอนนั้นนะคือเราเจ็บมากพูดตรงว่าไม่ค่อยมีสติเพราะเจ็บจริงๆ เหมือนเขา feel เหมือนตรวจภายในอะเหมือนเขาเอามือเข้าไป แล้วเขาอ่ะคุณแม่แป๊บนึงนะคะ อย่าเพิ่งเบ่งนะคะ คุณแม่แป๊บนึงนะคะ อ่าสี่ห้าคนนะลุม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 ตุ้ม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 อ่าคุณแม่แป๊บนึงนะคะ คุณแม่อ่ะอดทนนิดนึงนะอดนิดนึงนะคะ คุณแม่อยู่อยู่พูดอะไรประมาณนี้โอ๊ยเก่งจังเลยคนก็มาลูบขาข้างนึงอีกคนนึงก็มาลูบเข่าข้างนึงเงี้ยแล้วอยู่ดีๆเขาอะอันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะเหมือนเขาไปจับหัวเด็กอะ หรือไปทำอะไรไม่รู้ตรงนั้นอะหรือไปอะไรประมาณเนี้ย ก็เท่านั้นแหละทุกคน ไปห้องคลอดค่ะอย่างเงี้ยคือหัวเด็กไม่ลงเขาไปเลยเอาออกมาให้ลง พอตอนที่ระหว่างไปห้องคลอดใช่ปะคือตอนนั้นคือไม่ไหวแล้วคือตายได้ตายตอนนั้นอะมันเป็นการเปิดประสบการณ์เจ็บแบบเปิดโลกท้องหนึ่งท้องสองไม่เจ็บแบบนี้ เราก็แบบโหไม่มีสติหน้ามืดเรียกได้ว่าเจ็บแบบอธิบายไม่ได้แต่มันเจ็บแบบโคตรๆอะแล้วต้องกระดึบตูดจากเตียงที่รอคลอดอะไปเตียงคลอดนึกออกปะแล้วตอนนั้นก็เจ็บเจ็บแบบหน้ามืดตามัวอ่ะคุณแม่นิดนึงนะคะคุณแม่ขอโทษค่ะนิดนึงนะคะเอาหัวมาเลยค่ะนี่ทุกคนก็ cheer up กันมากพอไปถึงที่นั่งปุ๊บเขาบอกเลยอย่าเพิ่งเบ่งนะคะคุณแม่อย่าเพิ่งเบ่งมาเบ่งมาหรือยังอย่าเพิ่งเบ่งนะคะอย่าเพิ่งเบ่งเราก็แบบโอ้ยโอ้ยแบบแบบโอ้ยทำไมท้องนี่แม่งโอ้ยอย่างเงี้ยคือระหว่างนั้นนะสลันยังไม่เข้ามาคือเขาอาจจะ set up อะไรให้เรียบร้อยใส่คลุมขาเอยหมอใส่ถุงมือทุกคนเตรียมแบบทุกคนก็แบบเตรียมเครื่องมือกันวุ่นวายวุ่นวายแล้วค่อยให้สลันเข้ามาแล้วถึงเวลาที่จังหวะที่สลันเข้ามาปุ๊บเบ่งสามทีอืดอืดอืดออกค่ะ
เสียงดีมากเลยคนเนี้ย <laughs> เสียงดีมากเลย เสียงดีมากเลยหนาวไหมหนาวไหมโอเคโอเคคอมันแหงนเนาะลูกเนาะ <laughs> หมอทำคอแหงนเหรอโอ้ยหน้าเหมือนพี่ชายเดะเลย
<laughs> เหมือนเซนเลย
เหมือนกันเดะเลยเหมือนเซนเดะเลย เหมือนพี่ชายเดะเลย ตัวใหญ่มากเลย
ออกมาสักที
โอเค โอ้
ไปดูนะโวยวายอีกรอบหนึ่ง
เอาแล้ว ตึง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 ก็จะเป็นคลิปแบบที่ทุกคนเห็นกันนะซึ่งเสียงแรกเลยก็คือน้องเพศชายตัวใหญ่มากอันนี้คือเสียงแรกในหูที่ได้ยินคือจริงๆหมอก็เตือนอยู่แล้วแหละว่าท้องสามอ่ะคนนี้จะใหญ่สุดนะแต่หมอก็ไม่ได้บอกให้หยุดกินอะไรขนาดนั้นเราก็เออเนาะคนท้องอ่ะพอน้องออกมาแล้วเรียบร้อยนะคะอีกอย่างหนึ่งที่เป็นประสบการณ์ใหม่คือพอเราคลอดน้องออกมาแล้วใช่ไหมคะหมอก็ต้องเอาน้องไปเช็คกับอีกหมอหนึ่งที่เขา standby รออยู่ในห้องนั่นแหละอยู่ข้างหลังหมอคนนั้นเขาจะมาเช็คแบบต่างๆเกี่ยวกับเด็กนะคะ feel แบบเนอร์เซอรี่อะไรอย่างเงี้ยและทีเนี้ยพอเราคลอดน้องออกมาแล้วเนี่ยเราจะต้องมีรกออกมาด้วยท้องหนึ่งท้องสองพูดตรงๆไม่รู้เรื่องเลยเรื่องรกหมอก็บอกอ่ะเดี๋ยวเบ่งอีกนี้อีกครั้งหนึ่งนะอันนี้เบาๆพอนะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเอารกออกมาด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เบ่งแบบนิดหน่อยคือแบบไม่รู้สึกคือไม่ได้เป็นภาพจำว่าเออนี่คือการเบ่งรกอะไรเงี้ยหมอก็นวดท้องนวดท้องนวดท้องแล้วก็แบบเฮ้ยเราแบบเอ้ย แบบเจ็บค่ะอะไรเงี้ยแบบอุ้ยทำไมทำไมถึงเจ็บอะไรเงี้ยหมอบอกฮะเจ็บเหรออะไรเงี้ยหมอก็นวดนวดนิดนึงนะนิดนึงนะอะไรเงี้ยก็นวดท้องนวดท้องนวดท้องอ่านิดนึงนะพอออกมาปุ๊บ เราก็เลยเฮ้ยเออหายเจ็บละหายเจ็บละเออดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นสรุปหมอมาเดินมากระซิบว่าลกหนึ่งกิโลเฮ้ยเป็นไรลกหนึ่งกิโลหมอบอกว่าปกติรกคนอื่นเขาหกร้อยกรัมนะรกเราหนึ่งกิโลมันก็เลยเจ็บไงมันก็แบบเป็นเรื่องที่แบบประสบการณ์ใหม่มากๆกับการที่แบบว่าคลอดรกอะพอเสร็จแล้วนะคะทางทีมแพทย์ทีมพยาบาลก็จะให้เขาเนี่ยมารออยู่ที่ห้องรอคลอดเพื่อที่จะเฝ้าดูอาการนะคะประมาณสองชั่วโมงเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะได้ขึ้นห้องมาประมาณเที่ยงคืนซึ่ง baby เนี่ยเขาก็จะถามตลอดว่าไหวไหมอยากจะให้นมหรือยังอะไรเงี้ยหรือว่าจะฝากไว้เนอร์เซอรี่ก่อนก็ได้แล้วแต่เราเลยซึ่งมันเป็นบริการที่ดีมากๆด้วยน้องอะตัวใหญ่รกก็ใหญ่วันแรกอะที่เที่ยงคืนที่ขึ้นมาเขาแทบเดินไม่ไหวเลยนะคะคือเดินแล้วแบบหน้ามืดคือจะเป็นลมในห้องน้ำอะพยาบาลสองสามคนต้องมาช่วยกันหอบอันนี้คือต้องเฝ้าระวังกันมากๆนะคะต้องรู้ limit ตัวเองกันนิดนึงนะเพราะว่ามันจะเกิดการตกเลือดได้นะคะ
นี่สภาพหลังคลอดนะครับ สลบสลายเลยคลอดเสร็จก็มีอาการปวดท้องนิดหน่อยนะครับ
อย่าเพิ่งถามจำไม่ได้เลยนะ
ห้ามถามนะไปถามวันอื่นแล้วกัน <laughs> เก่งมากอันนี้คลอดภายในครึ่งชั่วโมงเลยนะเก่งมากๆ very good
เหมือนเลย น้องเมย์คะ อันนี้น้องใครคะเนี่ย
เฉลียว
เซริโอเหรอคะ น้องของใครคะ
คำ เม
ของเมย์เหรอคะ
นั่นแหละทุกคนสำหรับค่าใช้จ่ายเขานอนที่โรงพยาบาลนะคะสามคืนเพราะว่าคืนแรกมันดึกก็เลยบวกเพิ่มไปอีกคืนนึงสบายๆชิวๆนะคะไม่ไม่ได้มีอะไรทำอยู่แล้วก็นอนเพิ่มไปอีกคืนนึงเขานอนโรงพยาบาลสามคืนนะคะเขาจะแบ่งค่าใช้จ่ายเป็นสองส่วนแบบนี้ก็คือของแม่กับของลูกเพราะว่าฝั่งผู้ใหญ่กับฝั่งเนอร์เซอรี่เนี่ยมันเขาเขาแยกกันส่วนตัวของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกหมื่น บาทค่าคลอดธรรมชาตินะตอนแรกอะก่อนคลอดเขาก็จะมี feel เหมือนกับใบเสนอราคามาให้ดูอะไรเงี้ยถ้าจำไม่ผิดเขาพูดถึง ประมาณ หกหมื่น ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน หรืออะไรประมาณเนี้ยคลอดธรรมชาติของที่เนี่ยมันคือมันไม่มีแพ็กเกจเพราะว่าหมอบอกว่าการคลอดธรรมชาติอะมันคาดเดาไม่ได้ไม่สามารถ fix ทุกอย่างไว้ได้คือมันอะไรก็อาจจะฉุกเฉินได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยขอคิดราคาตามจริงแล้วในส่วนของ baby นะคะจะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน ประมาณนี้นะคะซึ่งที่นี่คือดีมากๆเขาอ่ะจะเอาน้องมาให้เราทุกสองชั่วโมงว่าโอเคให้มาเข้าเต้าแล้วก็แบบให้มากระตุ้นเรานี้มันจะมันจะได้ไหมวะ <laughs> คือรู้สึกเหมือนเป็นแม่ไม่รักลูกหรอ <laughs> คือเราสามารถเรียกให้เขามาเอาน้องไปเก็บได้อะไรเงี้ยเขาจะไปดูแลให้อะไรเงี้ยคือเราก็คิดว่าอยู่บ้านเดี๋ยวเราก็ full time แล้วป่ะอยู่นี่ก็ให้เขาดูกันไปเถอะก็นั่นแหละเขาจะเอาน้องมาให้ทุกสองชั่วโมงนะคะหรือว่าถ้าช่วงไหนที่น้องเขาหลับกันยาวๆอะไรเงี้ยเราก็ให้น้องปล่อยให้น้องนอนไปอะไรเงี้ย <laughs> สลันก็ช่วยดูกันไปสำหรับท้องแรกนะคะเขาก็จะมี feel เหมือนกับว่าเออเดี๋ยววันนี้จะให้ฝึกเลี้ยงนะจะเป็นวันแบบก่อนออกหรือว่าวันออกวันนี้จะให้ฝึกเลี้ยงนะแต่เราท้องสามแล้วไงเราก็แบบเออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเอาไปเถอะอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการสาธิตอาบน้ำให้ดูด้วยนะคะว่าเออพ่อแม่มือใหม่เนี่ยต้องอาบยังไงอะไรเงี้ยเขาก็จะมาถามก่อนว่าเออเราจะเข้าร่วมไหมเราจะดูหรือเปล่าเดี๋ยวเขาจะให้เขาโชว์ให้เขาสาธิตให้ดูไหมอีกหนึ่งคำถามที่แตกมากๆเลยนะคะว่าชื่อน้องแต่ละคนน่ะมันยังไงนี่ก็จะมารวมให้ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะสำหรับเซนเซฟานะคะเซนเซฟาเนี่ยเซนเนี่ยแปลว่าอุดมสมบูรณ์ส่วนเซฟานะคะจะเป็นคำที่เพี้ยนมาจากภูเขาซอฟาเป็นภูเขาสำคัญทางศาสนาอะไรประมาณนี้นะคะก็จะแปลว่าภูเขาที่อุดมสมบูรณ์ส่วนซานเมล่านะคะซานเนี่ยแปลว่าสวยเหมือนเป็นความสวยงามอะไรอย่างเงี้ยเมล่านะคะแปลว่าดวงจันทร์ซานเมล่าก็แปลว่าดวงจันทร์ที่สวยงามส่วนน้องซาดิโอนะคะซาดิโอเนี่ยแปลว่าพรจากพระเจ้าชอบชื่อนี้มากๆเลยนะคะทั้งคำซาดิโอเนี่ยแปลว่าพรจากพระเจ้าเราก็เลยมีชื่อเล่นให้น้องนะคะอย่างเซนเนี้ยเซนก็เรียกแยกได้เซฟาอะไรเงี้ยก็เรียกแยกได้ซานเรียกแยกได้เมล่าเรียกแยกได้ซาดิโอมันแบบว่าไม่มีคำเรียกแยกอะเราก็เลยมีชื่อเล่นให้น้องนะคะน้องชื่อว่าซาดี้ซาดี้นะคะเป็นภาษาอาหรับแปลว่าผู้ที่ถูกกำหนดให้เป็นผู้ที่มีความสุขนั่นแหละทั้งสามคนนะคะฝีมือฉันเองนะคะ <laughs> เรียกได้ว่าก็ตั้งเองไปเลยไม่ถามความเห็นเพราะคุณสลันบอกว่าคุณไซร่า taste ดีอะไรเงี้ยโอเคทุกคนถ้าไหวเดี๋ยวเรามาถ่าย vlog กันวันโกนผมไฟกันอีกทีหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าวันนั้นต้องวุ่นวะวุ่นวายมากๆแน่นอนในอิสลามนะคะถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยจะต้องเชือดแพะสองตัวผู้หญิงหนึ่งตัวซึ่งสองตัวนี้มันเยอะมากๆเลยนะทุกคนเมนูอาหารตอนนี้คือก็ยังวุ่นวายในบ้านยังไม่สรุปกันนะคะโอเควันนี้หม่ามีกับเมย์ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ